ในการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญอันหนึ่งของคนที่เป็นหัวหน้างานของคนที่เป็นผู้จัดการเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปดูตามหนังสือตำรา หรืออาจจะเป็นแนวคิดของผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเลยเนี่ย เราจะพบเห็นความหลากหลายมากเลยนะครับ ความหลากหลายในแง่ของขั้นตอนวิธีการ ความหลากหลายในแง่ของ แง่คิดในการจัดการแก้ไขปัญหา นะครับ ผมเองเนี่ย ผมก็ อยากจะแนะนำนะครับ ถึงลำดับขั้น หรือว่ากระบวนการอย่างง่ายในการแก้ไขปัญหา เพื่อเอาไว้ให้ทุกท่านที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้างานเนี่ยได้เรียนรู้ ในที่นี้ผมขอหยิบยืมเอาแนวคิดอันหนึ่งนะครับ ซึ่ง ขออ้างอิงที่มาก็คือ ทริส Academy นะครับ ซึ่งเป็น Academy ของ ทริส ซึ่งเป็น องค์กรที่ปรึกษา หน่วยงานหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว พูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่า Proactive Problem Solving นะครับ ผมเรียกว่าการแก้ไขปัญหาเชิงรุกนะครับ ประกอบด้วย หก ขั้นตอนที่น่าสนใจมากนะครับ ผมจะเล่า หก ขั้นตอนให้ฟัง แต่ผมจะไม่ลงรายละเอียดในทุกๆขั้นตอนนะครับ ก็จะหยิบในบางขั้นตอน มาคุยให้ฟัง สั้นๆนะครับ เพื่อเป็นไอเดียให้ท่านสามารถที่จะไป ค้นคว้าต่อได้ โดยพิมพ์คำว่า Proactive Problem Solving นะครับ ทาง Google หรือ Search Engine ใดๆก็ได้นะครับ ผมคิดว่าก็คงจะได้เห็นรายละเอียด ที่น่าสนใจในเรื่องนี้นะครับ ขั้นตอนแรกของ Proactive Problem Solving นะเรียกว่า พี พี เอส ก็แล้วกันนะครับ มันคือการระบุปัญหาให้ชัดเจนครับ การระบุปัญหาให้ชัดเจนเนี่ย มันก็จะเป็นขั้นตอนเริ่มต้นของแทบทุกโมเดลของการแก้ไขปัญหาเลย เริ่มต้นจากการที่ท่านทำความเข้าใจปัญหาให้ดีครับ ปัญหานั้นคืออะไร ปัญหาเกิดขึ้นที่ใด ปัญหากระทบกับใคร อ่า และเกิดกระทบขึ้นมาเนี่ย มันส่งผลกระทบออกมาลักษณะไหนอย่างไรบ้าง แต่ในขั้นตอนนี้อาจจะยังไม่ต้องระบุสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาก็ได้ นะครับ แล้วพอระบุปัญหาชัดเจน พูดง่ายๆคือทำความเข้าใจปัญหาแล้วเนี่ย ท่านก็ลงมือแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น แต่ว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็จะทำหลายระดับนะครับ ตอนแรกเมื่อระบุปัญหาให้ชัดเจนก่อน แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็จะไปแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นมา พอเราแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นเสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องลงลึก มันต่อไปเลยก็คือวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริงของปัญหา สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยบางทีก็เรียกว่าสาเหตุรากเหง้าของปัญหานะครับ ในการหาสาเหตุรากเหง้าของปัญหา มันมักจะใช้วิธีการระดมสมองเนาะ ระดมสมองจากคนที่เกี่ยวข้องจากคนที่อยู่หน้างานจากคนที่เป็น job owner ที่เกิดปัญหานั้นขึ้นมานะครับ โดยไประดมสมองกันเพื่อดูว่าปัญหาเกิดจากสาเหตุ ด้านใดบ้าง ในแต่ละด้านมันมีสาเหตุหลักสาเหตุรองอะไรบ้าง ซึ่งสาเหตุก็มีหลายด้านนะ แล้วจะได้มาวิเคราะห์ดูว่า เอ๊ะ ไอสาเหตุด้านเนี้ยเราจะเลือกใช้ เครื่องมือวิธีการใดที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาต่อไป ซึ่งก็คือขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สี่ของ Proactive Problem Solving นะครับ แต่ว่า ในการระดมสมองเนี่ย มันคงจะต้องใช้วิธีการให้ได้ความเห็นที่หลากหลายนะครับ ความเห็นในแง่ของสาเหตุของปัญหาต่างๆเนี่ย รวมทั้งวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งในขั้นตอนต่อไปด้วย มันก็จะแปรผันตามไอ้สาเหตุที่เราดูนั่นแหละนะครับ เราควรจะให้ได้ไอเดียหลากหลาย ในการมองสาเหตุของปัญหา และระดมสมองกันหาข้อสรุป กำหนดแนวทางในการแก้ไขและกำหนดแนวทางในการป้องกันนะครับ ในการแก้ไขปัญหาเนี่ย ก็จะเป็น ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สี่ ซึ่งก็อาจจะมีหลากหลายวิธีหลากหลายเครื่องมือมากนะครับในการแก้ไขและอย่าลืมขั้นตอนที่ห้าคือการป้องกัน ไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นซ้ำครับ การป้องกันเนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการที่ไปต่อยอด คือแก้ไขปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ปัญหามันไม่เกิดซ้ำ นะครับดังนั้นการป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดซ้ำเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับก็จะต้องวิเคราะห์ออกมาให้ดี และขั้นตอนสุดท้ายก็คือประเมิน และติดตามผลในการแก้ไขปัญหานั้นๆก็ดูไงว่า พอเราเลือกใช้วิธีการใด ตัดสินใจเลือกใช้วิธีการใดในการแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ย มันนำไปสู่การ หายไปของปัญหาไหม หรือปัญหามันยังคงอยู่ถ้ามันยังคงอยู่หรือมันอาจจะ มีแนวโน้มที่จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแปลว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมันไม่ค่อยได้ผล และวิธีการป้องกันปัญหามันก็ไม่ไม่ตอบโจทย์ สถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ วนเวียนไปแบบนี้นะครับ ระบุปัญหาชัดเจนแก้ไขปัญหาเบื้องต้นวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริง ลงมือแก้ไขปัญหา กำหนดแนวทางมาตรการในการป้องกันไม่ให้มันเกิดปัญหาซ้ำ แล้วก็ประเมินผลติดตามผลการแก้ไขปัญหา เนี่ยแหละครับเป็นวงจรของ Proactive Problem Solving เอาไว้ถ้ามีจังหวะเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับว่ามันจะมี tools มันจะมีเครื่องมือใดๆที่เกี่ยวข้องบ้างครับ